ยี่สิบบาทเด็กยี่สิบบาท แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยสี่สิบบาทครับ เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย จะเดินไป บริเวณ น้ำพุสันกำแพง ตอนนี้เราก็เดินผ่านร้านขายของที่ลึกนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาดูเสื้อกันแต่ อืมเสื้อสวยครับ สวย ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เขาไม่เข้าโครงการ
โอ้สวยว่ะ
ฮะ
โอ้ สวยครับเดี๋ยวมาเพราะว่ามันไม่ใช่เสื้อยืดเสื้อเสื้อเหนือแท้ๆเลย สวยครับเดี๋ยวมาเราค่อยมาว่ากัน กลางสยามประเทศ สวยอยู่ครับสวยอยู่ แล้วค่อยมาครับ
ยังละเนี่ย อะไรอ่ะเนี่ย
มีร้านขาย พวกสินค้า
บักบัวบักบัว
นี่ครับมีหน้ากาก อืม อืม เดี๋ยวขากลับค่อยมาเลือกดู มีดาบเอาไปแสดงหนังด้วย อ้าว เราก็จะเดินเข้า วันนี้ก็ร้านอาหารครับไปนั่งด้วยไม่ได้ครับ มัน ไม่ไหว เรากินคนละแบบกัน นี่ก็เป็นที่ขายน้ำแร่ก็มี น้ำพุร้อนบ้านพักก็มีนะครับ มีสระว่ายน้ำแร่ก็มี มีสุขา
สงสัยบ่อน้ำพุร้อนจะอยู่บริเวณด้านหน้า
ตรงโน้นก็มีเห็นมีร่มเดี๋ยวเราจะพาเดินดูให้ทั่ว นะมีป้ายบอกอย่างดีเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ น้ำพุร้อน สันกำแพง มีต้นหมาก เราก็ไม่ได้เอาเสบียงเรามาเนี่ยคนก็มานั่งแช่กัน
บริเวณนี้ก็ให้แช่เท้าอย่างเดียวนะครับ ห้ามลงเล่นเลยนะ ไม่งั้นน่ะปรับนะครับ หนึ่งพัน บาท
เราไม่ได้เปลี่ยนชุดมานะ เราก็มานั่งดูนี่แหละนี่ครับเป็นน้ำพุร้อนนะ
แช่เท้าในน้ำพุร้อน ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
พาเดินเดินก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นน้ำ ร้อนที่ไหลลงมามันก็คงจะร้อนสมชื่อ นวดฝ่าเท้าก็มีนะ
อืมอันนี้ก็ยิ่งผ่อนคลายไปอีกขั้นนะ
อืม ครับ คนเขาก็มานั่งแช่เท้า อย่างเงี้ยนะฮะ มาปิกนิกก็มี จากเราพาดู บ่อแช่เท้าแล้วก็ เราก็จะพาไปดูน้ำพุบ่อใหญ่เลยครับ บริเวณนี้ก็เขาทำดีเป็นทางลำธารนะ อุณหภูมิน้ำบริเวณนี้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา ก็มีเห็นคนเอาชะลอม ใส่ไข่นะครับสำหรับมาต้มนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเดิน ดูน้ำพุร้อนก่อน อืมเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ นี่แหละครับ บ่อหลักเลยครับร้อนจริงๆครับจนพุ่งขึ้นมาเป็นควันนะ ครับ แล้วก็มาถึง บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ เห็นไหมเสียงน้ำพุร้อน คนก็จะเอาไข่ มาต้มบริเวณนี้ก็จะเห็นว่ามีที่ลวกไข่ ส่วนใหญ่จะเป็นไข่ไก่นะ ไข่นกกระทาก็มี
ร้อนจนเห็นเป็นไอน้ำ พ่นขึ้นมา
เอาไข่มาแช่นะครับทั้งไข่ไก่ ไข่นกกระทาครับ มี ที่ห้อยครับเป็นตะขอเหล็กนะครับตาม ริมน้ำพุ ทำไว้เพื่อสำหรับนักท่องเที่ยว จะมา ห้อยไข่ครับ มาถึงเราก็ ต้องต้มไข่เพื่อพิสูจน์ดูว่า น้ำพุร้อนสันกำแพงที่นี่น่ะ ต้มไข่สุกหรือเปล่าครับนี่ก็ได้หนึ่งฉลอมนะครับ แล้วยี่สิบบาทได้สามสามใบนะ เออสามฟองไข่ต้องเรียกว่าเป็นฟอง ครับเราก็ไปต้มให้ดู ครับ
สูดดมแล้วก็รู้สึกว่าคล้ายกลิ่นกำมะถันมากครับ
ครับของเราอยู่หมายเลขสิบสามนะ เป็นหมายเลขที่ดีครับสวย ครับ เลขสิบสามครับ ร้อนครับร้อน ร้อนจริงๆครับ
หลังจากนั้น Hearr Dearw ก็ต้องรอให้ไข่มันสุก จึงจะได้กินได้นะ
ใช้อุณหภูมิขนาดนี้ต้มไข่จะไม่แตกนะครับ เราอยู่หมายเลขสิบสามครับ
ก็ต้องรอให้ไข่สุกอีกสักพักนะครับ
ร้อนครับ ไม่สุกก็ว่ากันก็ ไปเอาไข่ของเราดีกว่า ที่หมายเลขสิบสามนะครับ ที่ผมได้แช่ไว้ ครับ ใส่ไข่แล้วครับ สามฟอง ได้ไข่แล้วเราก็ต้องย้ายสถานที่แล้วครับ รู้สึกว่าจะมีรอยแตกด้วยแสดงว่า สุกแน่นอนครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาคนเขาเอามาทิ้งฉลอมนะครับ มีซอสภูเขาทองไว้ด้วยนะไม่ใช่น้ำปลาครับกินได้ครับ อืม ครับ เราก็โคจรนะครับ
มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการด้วย ได้ไข่ต้มแล้วก็ต้องหาที่ไปนั่งกินกันสักหน่อย
ถ้าท่านจะเตรียมไข่มาเองก็เยอะกว่านี้ก็มีร้านขายฉลอมนะครับ ตรงปากทางเข้า
Hearr Dearw ก็ต้องหาที่นั่งกินไข่ก่อนครับ
รอลวกไข่นะฮะ ต้มไข่ครับ
เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงประตูทางออกแล้ว
เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะครับ ว่าจะสุกไหม สุกจริงๆครับ ครับผมขอบคุณนะ สุกด้วยครับ สุกด้วย กำลังเป็นยางมะตูมแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
ยางมะตูมแบบแก่ๆ เอ๊ะ ยังไงกันล่ะเนี่ย
อืมสุกครับ แต่เราไม่ได้แช่นานเหมือนเขานะ บางคนก็บอกตั้งแต่ สามนาทีถึง ยี่สิบนาที
อันนี้มันใส่อย่างเงี้ยเดียว
ซอส ซอสภูเขาทองได้กินได้ ได้ครับกินนะครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับที่ไข่ ต้มแล้วก็ไม่ได้แช่น้ำเย็น ปอกออกมาก็เละตุ้มเป๊ะไปอย่างนี้แหละครับ
อยากอย่างนี้นะครับ
ก็ดีนะที่ กินแล้วก็รอดตายไปหนึ่งมื้อ อืม ใช้ได้เลยล่ะครับ แถวเชียงใหม่ก็มีส้มตำด้วย
แถวนี้ก็มีส้มตำด้วยครับ <laughs> เออ แปลกไป
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
แต่อันนี้ส้มตำ
Hearr Dearw เที่ยวทั่วทีป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ